เอา บ่ได้ตัว แบต แบตจะเบิดแล้ว แบตจะหมดแล้ว ดูตะวัน ตะวัน ตะวันตกดิน อืม เบิ่งคุณยาย คุณยายรดสวน ยายวัยแปดสิบสี่ปี พาไปเบิ่งสวนเลา <laughs> มดแดงหลายติยาย หน้าร้อนเนาะ มดแดง เบิ่งพาไปเบิ่งป่าพริกหน้าร้อน มันก็ อั่น ปลูกหยังก็บ่งามพี่น้องเอ้ย ยาม ตะเว็นกำลังตกดิน หน้าต่าง สวยงามมาก ตะวันกำลังตกดิน อื้อ ต้นบักพริก เบิ่งบักพริกแหน่ แล้งคักหลาย หน่วยแดง อืม ตะวันกำลังตกดิน สวยงามมากค่ะ ข้างบ้าน อันนี้บ้านนะคะ บ้าน บ้านที่ปลูกไว้ อันนี้ตะวันตก ตะวันกำลังตกดิน สวยงามมาก สวยงามมาก พริก อันแนวให้งามบ่งามติยาย
ตายไปนำ
ตายไปนำติ มันแล้ง มันแล้ง ยามหนาวงามอีหลีล่ะ ยามนี้มัน
ต้นใดมัน
ยายกำลังขึ้นบ้าน
ตายไปทั้งหมดว่าซั่นล่ะ
หดจากหดสวนแล้วก็ขึ้นบ้านเดะบัดนี้
เขาบอกมัน
ยายขึ้นบ้านแล้ว
ตายเด้อ
พาไปเบิ่ง อันนี้ป่าผักบุ้ง ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้ง อืม อืม ผัก ไปตู นางรัก เดี๋ยวสิพาไปดูหน้า พาไปเบิ่งหน้าบ้านเนาะค่ะ หน้าร้าน หน้าร้านแม่ นา อันนี้ ฝรั่ง ฝรั่งเพิ่นมาเพิ่นก็มาวาด อันนี้เพิ่นก็อยู่อเมริกา เพิ่นมาเยี่ยม เป็นน้องเขยนะคะ เพิ่นมาเพิ่นก็มา มาย่ำมาเอ่อเยี่ยมบ้านเพิ่นก็มาวาดเสียวาดทะเล สวยไหมคะ ดู เหมือนไหม คือบ่ คือคักบ่ ทะเล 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 บ้าน ตะวันกำลังตกดิน ดอกไม้หน้าบ้าน ดอกบัว ดอกไม้สวยไหมคะ สวยไหมคะ หน้าร้าน นี่ก็ร้านครัวคณา ร้านครัวคณา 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 พาไปดูพริกนะคะ หยังน้อเจียวหญ้ามั่วบ่ ว้ามันโป่งหรอบ่ มันพี่หญ้าโป่งหรอบ่ อืม ฮ้อนแล้วฮ้อนฮ้อนอีหลีฮ้อนจนว่าปลูกอิหยังก็บ่ยัง ปลูกผักปลูกพริกก็ตายเบิดยามนี้โอ้ย ผมคิดว่าเดือนห้าแล้งเดือนห้าเดือนหก ฮะ ฮะ บ่ ยังเลยยังบ่ทันไป บ่ ยังไม่ไปนี่บักพริกบักฮุงเนาะค่ะเนาะ บักพริกบักฮุงหลังบ้านเอ็นต้นบักฮุง ภูเขา พริกอันนี้ ข้างบ้าน สวนข้างบ้านนี่ค่ะเศรษฐกิจพอเพียงมี บักพริกบักไผ่บักฮุง มีกล้วย มีข่าตะไคร้ผักชะอม ผักชะอมนี่ค่ะ ตามสายรั้ว นี่ผักชะอม เก็บไป ผัดใส่ไข่ นะคะ ชะอมปลูกไว้กับสายหัว มะม่วง มะม่วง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  ม่วงเขียวเสวย เบี้ยบักฮุ่งเบี้ยบักพริกกาไว้ปลูกยามฝนตก ฝนลงสิได้ปลูกยามนี้ปลูกบ่ได้แล้วค่ะแล้งคักแล้งแน่ ได้มะม่วง มะม่วงแล้วค่ะ ผักสะระแหน่เอาดูแล้งหลายพี่น้องเอ้ย ยามนั้นยามเดือนพฤศจิกาธันวามกรานี่งามคักเดะนี่ เอหลีอันนี้ใบเตยเนาะคะ เตย อันนั้น ตะวันกำลังตกดิน สวยงามมากยามตะเวนตกดินงามงามเด้พี่น้อง สวนข้างบ้านนี่แหละค่ะหลังบ้าน มีพริกมีบักฮูมีใบมะกรูดมีมะนาวนะคะ มีมะกรูดมะนาวนะคะ มะเขือเทศก็มีค่ะผักสะระแหน่หอมป้อมมี ใบพลูเขี้ยวหมากก็มี ค่ะ ใต้ถุนบ้านก็มีก้อนหินมีหินธรรมชาติเลยค่ะ ปลูกบ้านความหินเลย ก็เป็นบ้าน มะม่วงเห็นบ่ค่ะมะม่วง ตะเวนกับกำลังตกดินสวยงามมากฟ้าสีทอง อันนี้มะม่วงค่ะมะม่วง มะม่วง ตะวันกำลังตกดินค่ะ ตะวันกำลังตกดินค่ะ ค่ะในร้านนะคะ อยู่ในร้านครัวคณาค่ะ เป็นร้านอาหารและขายของชำ ไปด้วยค่ะ ครัวคณาค่ะ ครัวคณา ร้านครัวคณาค่ะ ค่ะก็ขอยุติ กะคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่นานี่เด้อเป็นช่องใหม่น้องใหม่อยู่เนาะค่ะยังบ่ทันเก่ง ช่วยผลักดันให้แหน่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง ค่ะขอยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ